กิดจากการ เจริญจิตให้สะอาด แล้วก็ ธรรมสวนามัยบุญเกิดจากการ ฟังธรรม สองกันเมื่อคืนนี้เป็นคติเตือนใจอย่างยิ่ง ก็องค์หลวงปู่พระครูอุดมภาวนาจารย์ได้แสดงพระธรรมเทศนา ตั้งแต่ ประโยชน์ปัจจุบันจนถึงประโยชน์สูงสุด ได้ พระมหาเถรานุเถระพระสงฆ์องค์สามเณร ได้ฟังโดยเฉพาะพี่น้องศรัทธาหลาย ครับหลาย ร้อยท่านฟังอยู่เมื่อคืนนี้ต่างก็อนุโมทนาสาธุครับว่าไม่ได้ฟังเทศอย่างนี้มานานแล้ว และเป็นที่น่าดีใจได้ถ่าย เขาเรียกว่าปัจจุบันเขาเรียกว่าไลฟ์สดหรือถ่ายทอดสดไป ยังพี่น้องประชาชนขอใช้คำว่าทั่วโลก ท่านใดสนใจเปิดฟังก็จะได้คติข้อคิดสะกิดใจเป็นอย่างยิ่งเป็นธรรมสวนามัย บุญเกิดจากการ ฟังธรรม พร้อมกันนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมภาวนาจารย์ยังได้มอบ กัปปิยภัณฑ์กันบูชากันเทศให้กับวัด เจติยบรรพตเพื่อดูแลสถานที่อีกหลวงพ่อก็ได้ทั้งทานามัยธรรมเทศนามัยไปด้วยหลวงพ่อ90 ปีนะครับพร้อมกันนั้นวันนี้ท่านพระมหาเถรานุเถระนะครับได้โปรดเมตตามาแล้วอย่างหลวงพ่อพระปัญญาพิสารเถระเจ้าคณะจังหวัดพะเยาแพร่ นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวชิราธิบดีเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเมื่อคืนนี้ท่านเดินทางไปจำวัดที่วัดพระธาตุดอยวิสุทธิยานห่างจากนี่ประมาณเกือบ 40-50 กิโลตอนนี้มาแล้วพร้อมกับหลวงพ่อพระครูจิตตภัทราภรณ์ นะครับท่านพระมหาเถรานุเถระโปรดเมตตาพุทธบริษัท ด้วยแรงแห่ง
เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีขออีกที ทีละคนทีละคน
ครับ เมตตาธรรมองค์หลวงพ่อโสภาก็เดิน โปรดพุทธบริษัทด้วยการบิณฑบาตในขณะนี้ด้วยนะครับนี่แหละครับหลวงพ่อท่าน นำพุทธบริษัทมาสร้าง อาจริยะ
ตามดูช่องผมด้วยนะ
ช่องอะไร
บูชาเป็นอาจริยานุสรณ์
อาระดินบินได้แล้วก็ TikTok อาระดิน
ให้ลูกหลานเหลนของเราต่อไป องค์หลวงปู่ขาวสีขาวเหมือน นามของท่าน ฉายาก็อนาลโยนะครับ เป็นเหตุให้พุทธบริษัทหลั่งไหลมาเมื่อเช้านี้ประมาณ 6 นาฬิกาเป็นต้นมามองออกไปหน้าวัดถนนจะเห็นรถ เปิดไฟ เข้ามายาวเป็นกิโลครับ ยาวเป็นกิโลบอกให้อาจารย์ สังคมคนงานบอกโอ้โห นี่แหละแรงศรัทธาเช้ามืด อันนี้ยังไม่ได้ยิน ขอ ท่านพระคุณท่านที่จะบิณฑบาตนะครับแถวมันยาว ไม่ใช่ช่วงนี้ อ๋อ พระคุณท่านที่อยู่ในเต็นท์ที่จะคอยเป็นแถวนี้ถ้าหากเดินมาทางนี้นะครับออกสะพานนี้แล้วไปต่อทางรถจะไวขึ้นนะครับ ขอถวาย ว่าถ้าเดินออกสะพานด้านซ้ายมือผมนะครับด้านซ้ายมือของพระคุณท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับด้านซ้ายนี้ท่านเดิน หรือว่าจะต่อยอน ต่อแถว ช่างภาพของทางวัดนะครับเก็บภาพให้ดีที่สุดนะครับเก็บภาพให้ดีที่สุด เป็นประวัติศาสตร์จริงๆไม่มีอีกแล้วที่พระมหาเถรานุเถระ นะครับตั้งแต่อายุ 90 ลงไปหรือเกินนั้นก็มีนะครับมารวมกันอยู่ในที่เต็นท์เดียวนะครับงานองค์หลวงปู่แหวน สุจินมหาเถระ ท่าน พระเป็นหมื่นเหมือนกันแต่ว่าไม่มีปรัมให้ ญาติโยมทั้งหลายเห็นเหลืองอลามงามตาอย่างเมื่อคืนนี้หรือว่าในขณะนี้ แถวบิณฑบาตในวันนี้ก็คงจะ มีอีกในต่อไปเบื้องหน้าเพราะมหาเถรานุเถระ ที่ ดึงดูดศรัทธาประชาชนนั้นมีมากอยู่นะครับแต่จะรวบรวมพระมหาเถระ พระสงฆ์องค์สามเณรมามากอย่างนี้ ไม่ทราบว่าจะมีงานไหนอีกนะครับนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ขอช่างภาพเก็บภาพให้ดีที่สุดให้กับ ทางวัด หรือเป็นเหตุให้ เกิดศรัทธาประสาทะ ประชาสัมพันธ์แม้ในขณะนี้จะถ่ายทอดไปทั่วโลกขอใช้คำว่าทั่วโลกเลยนะครับ ครับเมื่อคืนนี้มี ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งบอกว่าญาติอยู่อเมริกาก็เห็นภาพนี้นะครับนี่แหละครับบุญญาบารมีที่หลวงพ่อโสภาได้ เป็น ต้นให้พุทธบริษัททั้งหลายทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์พระสังฆาธิการที่มา เมื่อวานนี้วันนี้มีทุกระดับนะครับนี่คือแรงแห่งศีลสมาธิปัญญา ตั้งต้นหลวงปู่ขาว เป็น ปฐม สะพานบุญหลวงพ่อโสภามาต่ออีก ครับแรงแห่ง ศีลสมาธิปัญญาของพระมหาเถรานุเถระทั้งปวงจึงดึงดูดพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งฝ่ายพุทธบริษัททั้งฝ่ายบรรพชิตแล้วก็คฤหัสถ์เข้ามายัง มณฑล อาจริยบูชาหลวงปู่ขาวครั้งนี้มากมายก่ายกอง
รองเท้านะครับไม่เหยียบรองเท้านะครับสูงกว่าพระ
สถานที่แห่งนี้ก็จะเพิ่งเป็นวัด
ลงเลยลงเลยเดี๋ยวเช้าชาติหน้าแล้วเท้าไม่ครบ
วัดเจติยบรรพตอยู่ในเขตเดียวกันกับวัดบ้านเรา ท่านมองไปทางนี้วันนี้หมอกบังหมดพระเจดีย์
เกิดชาติหน้าเดี๋ยวเท้าปุดเท้าด้วนนะครับถอดลงจากรองเท้า
คล้ายพุทธคยาจำลองพุทธคยาที่หลวงพ่อพระครูสิริบุญยวัฒน์หลวงพ่อเสวตสร้างไว้ผ่านมาเด่นสง่าแล้วเลยไปอีก2 กิโลเศษๆนิดหนึ่งมีวัด มีสำนักหลวงพ่อเสวตท่านสร้างไว้เดี๋ยวนี้ตั้งนามวัดว่าวัดสิริปุญญวัฒน์นะครับเขากำลังทำป้ายวัดอยู่ไปอยู่ทางซ้ายมือเมื่อวานนี้ผมเข้าไปแล้วก็เป็นสถานที่แห่งหนึ่ง
ท้ายบาทบอกคุณอาจารย์ เข้าไปดูเอา
ที่เกิดความสงบมากแม้แต่เสียงรถก็ได้ยินเบาๆเพราะว่าลึกเข้าไปอีกนะครับมีพระเจดีย์ มีศาลาบำเพ็ญบุญแล้วแต่ยังขาดเสนาสนะอีกหลาย หลายอย่างนะครับศาลาก็ยังไม่เสร็จ กุฏิพระก็มีหลังเดียวอยู่นะครับ หลังหรือสองหลังเนี่ยครับ ท่านใดที่จะชอบสงบพระสงฆ์องค์สามเณรยังไม่กลับจาก เชียงใหม่นะครับทางภาคอีสานนะครับพระเชียงใหม่นี่มาดูเมื่อไหร่ก็ได้แต่พี่น้องศรัทธาสาธุชนที่เดินทางมาจากภาคกลางภาคอีสาน พระสงฆ์องค์สามเณรจะผ่านไปนี่แวะเข้าไปดูแป๊บหนึ่งจะเห็นความสงบของวัดป่า สิริบุญวัฒน์ได้อย่างดีนะครับ พี่น้องศรัทธา
อาราดินอยู่ไหม งานเยอะไหม
ไปอยู่กับหลวงพ่อมาติน
หลายความ
ภูคลองทองหลังวัดถ้ำ ครับ
เถระก็ ดียิ่งนะครับ
กระดาษอ่ะ กล่องกระดาษอ่ะเมื่อวานอ่ะ
โอ้ รองเท้านะครับ ไม่เหยียบรองเท้านะครับ
อย่าเหยียบบนรองเท้านะครับถอดก็เหมือนไม่ได้ถอดครับอย่าไปเหยียบนะครับ
อีกสายหนึ่งบินทางไหน
เส้นนู้นครับ
อืม
ใจมันจะบาปค่ะ
ถอดเลยครับถอดเลยเท้าเลยครับ
ไม่เหยียบรองเท้าครับ
ไม่เหยียบบนรองเท้านะครับผม
นั่นดิขออนุญาตนั่นดิต้องอย่างนี้ดิ พื้นอย่างเดียว
อย่าเหยียบเหยียบแต่พื้น
ถอดรองเท้าเลยนะครับพระอาจารย์ไม่ได้ใส่รองเท้าเลยนะครับลงจากรองเท้าเลยนะฮะ พี่ผู้หญิงถอดรองเท้าครับ
ถอดรองเท้าด้วย
ถอดเลยฮะลงเลยครับขอบคุณครับ
โอ้ย ลงมา
ไปก่อนก็ได้
ไปก่อนก็ได้ก่อนเดี๋ยวยาง ข้างหน้าก่อนก็ได้ก่อนหลวงพ่อยางข้างหน้าก่อนก็ได้ครับ
พอมันก็เป็นลมนะครับผม
ถอดรองเท้าเลยนะครับลงจากรองเท้าเลยครับลงจากรองเท้าครับขอบคุณครับ
รองเท้ารอเลยเนี่ยเปื้อนโคลนแล้วนี่ จะเปื้อน
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ผมจะออกตรงนี้เอ้า
ภาพอยู่ข้างหลังครับชน
ลงจากรองเท้าเลยครับขอบคุณครับ
ฮะ
ครับผม
เทวารักษ์มักจะใส่พุทธโอชา อาหารบิณฑบาตลงในบาตรแล้วถือว่าได้ฉันโดยทิพย์ เพราะฉะนั้นอย่ากังวลว่าโอ้เอาใส่บาตรคนแรกคนตักอาหารเอาออกแล้วจะเหลือคนสุดท้ายคุณนะครับคนถึงได้ฉัน อันนี้อย่าไปเข้าใจดังนี้บุญเราจะลดลงนะ หมายความว่าเกิดความน้อยใจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวชิราธิบดี
ครับ ครับ
ในนามคณะสงฆ์จังหวัด
ถุงยกเอา
เพราะว่าทำไมต้องมีในนามเพราะว่าพระเดชพระคุณเป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ก็ได้สนองงานพ่อแม่ครูอาจารย์ให้เกิดวัดวาอารามให้พระสงฆ์องค์เณรปฏิบัติ อยู่ในกรอบของพระธรรมวินัยกฎหมายบ้านเมือง เพราะเป็นเขตปกครอง ของพระเดชพระคุณ พระเดชพระคุณปรารภเมื่อคืนนี้ก่อนที่หลวงปู่ทองสุขจะนำวัด
สัพพี หลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพวชิราธิบดีวัดป่าดาราภิรมย์ปรารภว่า ตั้งแต่ท่านพระอาจารย์โสภาได้เข้ามาบูรณะปฏิสังขรณ์ได้ขออนุญาต ได้แจ้งหลวงพ่อเจ้าคุณเทพวัดป่าในฐานะผู้ปกครองสงฆ์ของจังหวัด ท่านรับรู้ตลอดมาและได้เข้ามาเป็นลำดับลำดับในการดู หรือช่วยพระอาจารย์โสภาให้ข้อคิดเห็น เพราะฉะนั้น อนุสรณ์สถานบรรลุธรรมแห่งพ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่ขาว ของเรา
ใส่ฝั่งเดียวนะครับ
นั้นสำคัญว่าเมื่อพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์โสภาสุมโน
ใส่ฝั่งเดียวนะครับ พระเดินสายเดียวใส่ฝั่งทางนี้ไปยืนซ้อนกันก็ได้
พระอาจารย์แห่งวัดป่าแสงธรรมวังน้ำเขียวโคราช
แทรกเข้าไปแทรกเข้าไปท่าน รับมาฝั่งเดียว
ได้นำพาญาติโยมมีคุณยุพินธีรัตน์
ตรงไหนแทรกได้ ขอแทรกเข้าไปสู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
โกเมนเป็นต้น
ท่านจะได้เดินสะดวกข้ามไปเลย
ศรัทธาชาวหลงคอนเป็นต้นเป็นปัจจัยด้วย เมื่อ
ถอดรองเท้านะครับไม่เหยียบรองเท้านะครับสูงกว่าพระ
สร้างเพิ่มเติมงดงามดังนี้แล้ว ก็จะอาศัยทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพี่ๆตำรวจลงคอด
เจ้าหน้าที่ครับรับ
อุบาสิกาใกล้
เขาถวาย
สถานที่อุบาสกของวัดเจดีย์บรรพต
มาผมก็ได้ผมจะพาก็ได้
ของวัดร้างที่อยู่ด้านหลังนี้ด้วยซึ่งกำลังจะยกวัด
ขอขมาด้วยว่าใส่อีกฝั่งนึงครับผม ครับซ้ายขวาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวบาป
จะได้มาอุปถัมภ์วัดถากดูแลสถานที่มณฑลแห่งนี้
ขอขมาด้วยใส่
กำนันก็หลวง ก็ออกไม่ออกเป็นสำคัญ พระอาจารย์โสภาจากวังน้ำเขียวจากวัดป่าแสงธรรม กับผม ไม่บังอาจที่จะอ่านใจพระคุณท่านแต่กับผมจะขอน้อมรับว่า พระคุณท่านพระอาจารย์โสภาก็คงจะเมตตาในวาระ ต่างๆที่จะพเดียงสงฆ์มาประกอบพิธี
รบกวนเดี๋ยว รบกวนถือตัวนี้ให้ผมเดี๋ยว
นะ
อาทิเช่นวันคล้ายวันละสังขารขององค์หลวงปู่
ถือตัวนี้ไว้ ผมจะลงโดรนมาเปลี่ยนแบตก่อนจับไว้อย่างนี้แหละ
จับเฉยๆนะ
วันคล้ายปีของ
ครับจับไว้เฉย
การบรรลุธรรมแห่งองค์หลวงปู่
แบตมันเหลือน้อย
หรือสุภวาระมงคลโอกาสต่างๆ พระอาจารย์โสภาจะได้ประสานมาที่หลวงพ่อเจ้าคุณเทพวัดป่าดาราภิรมย์ ได้พเดียงสงฆ์บอกกล่าวญาติโยม
แม่ ครับ
ซึ่งจะได้บอกกล่าวญาติโยมมาร่วมบุญในวาระโอกาสอันเกี่ยวเนื่องกับพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นองค์หลวงปู่แหวนองค์หลวงปู่ขาวเป็นต้นนะครับที่มณฑลสถานแห่งนี้ เกล้าได้รับประสานงานจากครูบาวัดป่าแสงธรรมว่า ขอนิม พระสงฆ์ ครูบาอาจารย์วัดป่าแสงธรรมได้มาถวายความสะดวกที่อาสน์สงฆ์ ปฏิบัติวัดถาดดูแลอาสนะกระโถนสำหรับพ่อแม่ครูอาจารย์ณตอนนี้ด้วยนะครับ วัดแสงธรรมวังเขาเขียวนะครับ วังเขาเขียวนะครับจากโคราชนะ ที่พิมพ์มานี่ก็พิษขอประทานภัยไม่เป็นไรนะ เรามุ่งตรงด้วยกันนะพระอาจารย์โสภาสมโนจาก
เนี่ย
วัดแสงธรรม
โดนกัน
วังเขาเขียวนะครับขอบพระคุณครับคุณพี่บาติกาผู้ประสานงานหลัก
ขอบคุณครับ
ขอ น้อมน้อมไปยังพ่อแม่ครูอาจารย์